เออ วันนี้เออเราจะมาดูกันของใหม่นะครับ เป็นของที่เราเพิ่งได้กันมา เราจะมาโชว์กันเลยกับ คุณรู้จัก iPad ใช่ไหมครับ iPad นะครับ ใช้ iPad เนี่ย แต่เราเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมานำเสนอการทอดไข่ด้วย iPad เห็นไหมครับ ไข่อยู่บน iPad ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันทำได้จริงนะครับ จากที่เห็นกันมานะครับ เราจะเริ่มมาเดี๋ยวเราจะสาธิตการดูนะผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ คุณคิดดูนะครับ ถ้าเกิดคุณมี iPad เนี่ย คุณทำอะไรได้มาก คิดดู iPad เนี่ยนะครับทำอะไรได้หลายอย่างเลย ส่วนแอปวันนี้เนี่ยเป็นแอปทอดไข่ ทอดไข่นะครับ แค่สไลด์ เพื่อไปดูนะครับที่แอปตัวนี้กดเข้าไปเลย แล้วก็จะเข้าไปเห็นกระทะนะครับ คุณสามารถทอดไข่ได้จากทุกที่ในโลกให้มีไข่กับกระทะ ไม่ใช่ครับ iPad นี่ครับ ทอดไข่ทอดแมวก็ได้นะครับ หรือจะทอดไข่แมวก็แล้วแต่ มันงุ๋มหงิมดีผมชอบครับ เรามาต่อไข่กันเลย ต่อไข่เข้าไปจากนั้นสไลด์นะครับ แล้วก็เปิดแอปเข้ามาเลย แอปทอดไข่ตัวนี้นี่ จากนั้นเนี่ยรอกระทะ กระทะเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มทอดไข่กันเลยครับ เราก็จะเอาไข่วางลงไป อ่า ไข่วางลงไป อ๋อ เห็นความแตกต่างไหมล่ะครับ แตกต่างขนาดไหนคิดดูสิครับ มันแจ๋วมาก ว้าว อ่า เราปรุงรสหน่อยนะครับ ให้มันดูเออน่ากินขึ้น ให้มันอร่อยขึ้นนะ เอามาปรุงรสเข้าไปครับ นี่แหละครับ เห็นหรือยังนะครับ ความแตกต่างของ ตอนแรกใส่กับตอนหลังใส่นะครับ นี่เลยครับ มันเป็นอะไรที่ แปลกแต่ว่าทำได้จริงนะครับ โอ้โห ไข่แดงแตกเลย โอ้โห ควันขึ้น โอเค เสร็จแล้ว สุดท้ายนี้ก็ลองไปซื้อมาใช้กันดูนะครับ
Jump in and take my hand.